ว่าเห็นนกลงเป็นหยังพุ่นน่ะโอ้ยนกจิกปลา แห้งเบิดแล้วพี่น้อง เหลือหน่อยๆหนึง ปลากระถือจิกนี่ ก็บอกเลยน้อยพี่น้อง ก็เบิดล่ะ นี่พี่น้องโอ้ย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  นะ อาจจะยาก แล้วคอตัวตรงกันได้ โอ้ปลาเต็มบวกอยู่ นี่เย็นอยู่สิโอ้โห เอา โอ้โอ้โอ้ ตัวใหญ่นึง
มันขึ้นไปหาเอา ขึ้นเข้าไปนั่นไหนขึ้นไปนั่นไหน
เออ ปลาคอตัวตรงได้แล้วปะ
บ่
ว้ายข่อยวี่ลงมานี่แหละ
เห็นทุกคนเนาะ
บ้า ตัวบักตรงมันเดินไปแล้วบ่
โอ้ยมันก็สิไปไสบ่เนาะยาอีก
มันอยู่สิบ่จักพี่พี่ พี่ดิโอ้ ตัวเป๊ะๆเลยพี่เด้มันอยู่พี่
เห็นหรือบ่
คิดว่า หลายตัวได้ สองตัวสามตัว
เห็นตัวเดียว บ่เห็นพอตัว
เดี๋ยวเน้นอยู่พี่อยู่พี่
มันบ่อยู่ถึงก็อยู่น้ำหัว อี
นี่เด้นี่เด้ เอ้าคือตัวหน่อยเนี่ย นี่เด้ เอ้ามันหมุนมาจังได๋ นี่นี่ นี่
พอก่อน
เอ้า
โอ้ย
พี่นอนติดขี้ตมอยู่พี่
เปิดประตูก่อน
โอ้มันบ่มีดอก
บ่มีบ่
บ่ นี่อู้ตัวบักใหญ่นึงปลาเข็ง พอปิ่งปิ่ง
อุ้ย เนี่ยละมือหนึ่งตัว สุด
อุ้ยพี่พี่
เอเล่อยู่เลย
เอเล่สามตัวอุ้ยสี่ตัวโอ้หลายตัวพี่นะ
เป็นขาวเป็นหูเป็นดำเลย
ไปตัวหน่อยเฮาบ่กินเฮาก็ไปปล่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวใดเฮา เฮ็ดกินเฮาก็เอาตัวเอา โอ้ยเบิดแล้วบ่ มัน
ไปบุญอีก
จนสิแห้งแล้วจ้ะ
แล้วมันเป็นจิ
อุ้ยตัวบัก
อุ้ยเอฟเลย
ตัวบัก เอออุ้ยแมวไงพี่น้อง ใส่ถุงเฮา
อีแม่
ค่ะพี่น้องนี่มองนี่หน่อยๆ เดี๋ยวงุ่มมึงค่ะพี่น้องยังบ่ ก็คือว่ายังอยู่เลยพี่น้อง ตัวเล็กตัวเล็กนะ
เอ้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ปุ๊กปุ๊กเอ็กเอ็กเลย นั่น
ไปปล่อยน้ำแน่หน่อยๆ นี่ดิเอ้า เอ้า
โอ้ ไปใส่ละ
อุ้ย ตัวตรงเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่เอ้า ตัวตรงจังไดจังว่าเขาถุงเอ้า
เห็นแบบโอ้ยปลาสลิดตาย
โอ้
เอ้านั่นดิ
นกมันจิก
อุ้ย เจ้าถือก้นแบบร้ายเลย นี่ก็ปลาหน่อย
เอาไปลงสาเพิ่น โอ้ ก็ได้พอปิ่งเขาก็เอาไปกิน
ฝุ่นอยู่ข้างขา ข้านที่โกยมาก่อน เนี่ยว่าถุงเนาะ เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงไป นั่นลงไปแล้ว ตัวตรง จับมือกัน ลงไปคุณด้วยตัวตรงง่ายหนึ่ง
เออ มันไปใส่ละโอ้นี่เดี๋ยวมันลงกี่ต้ม
พูด เชือกอยู่ทั้งคุณ
ตัวหน่อย
ตัวหน่อยเอาไปปล่อยตัว เอาว่ามันไหลปลา ตรงอะถุงใส่อย่างดี อุ้ยไปแล้ว เดี๋ยวตัวหนึ่ง เอาบ่ไรสบ
โอ้มันก็อยู่พี่ละ ใกล้ๆกล่องเลย โอ้ตัวบักตรงเลย
ตัวบักตรงแล้วมันหันดีดมือ
นี่พี่น้องอุ้ย ก็ปิ่งอยู่ ส่วนหมากปลาขอนมีตัวน้อย
อุ้ยปลามัด
ๆสาดลงสา
เอ้านั่นดิขึ้นแล้ว
พี่น้องก็ปิ่งมัน โอ้ พี่ มัน
มันอยู่พุ่นนี่ ดีจับได้เหรอ มันเป๊ะเลดเป๊ะ เอ้า ที่นานขึ้นเด้อ ตัวใหญ่
โอ้ ใส่กล่องไงน่ะ
<laughs>
นี่ค่ะ พี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เฒ่ายายเทถุงค่ะพี่น้อง นี่เฮาได้ปลาเข็งค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง พอปิ้งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้า อยู่ในคูก็มีเด้อพี่น้อง แต่ว่าหังบ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง มาไปหาคุบกบหั้นนะพี่น้อง ก็ม่วนตัวน้อยๆ ก็ถิ่มลงสาค่ะพี่น้อง ก็พอได้ปิ้งได้หยังอยู่นี่นะพี่น้องค่ะ ก็เบิ่งเฒ่ายายเทเบิ่ง โอ้ย สวดสาดสวดสาดอยู่พี่น้อง แต่ว่าอัน อ้าว คือตายแล้วปลาข่อตัวนั้นพี่น้อง โอ้ เอา แม่ แม่คัดออกเด้อ กบตัวหนึ่งพี่น้อง ไปหากบได้กบตัวหนึ่ง <laughs> อ้าว ก็พอได้กินได้อยากอยู่จ้ะพี่น้องจ้า อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องจ้า